ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 433 พลังดั้งเดิมจำนวนมากมายเต็มไปทั่วหุบเขาที่มีถ้ำของสื่อหมามู่ตั้งอยู่ พลังดั้งเดิมสร้างเป็นวังวนอยู่เหนือหุบเขานั้น ด้านล่างวังวนคือวังหลิน ประวัติศาสตร์ของดินแดนเจ็ดสีลึกลับมาก มีสิ่งประหลาดหลายอย่างที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายทว่ามันก็เป็นโอกาสอันใหญ่หลวงให้แก่วังหลินด้วย หลังจากการดูดซับความทรงจำของปรมาจารย์คัง วังหลินจึงเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนเจ็ดสีได้มากขึ้น เขารู้เรื่องวิธีการใช้ขวดของเหลวนั้น และวิธีออกไปจากที่นี่ หากว่าไม่ได้ทะลวงผ่านขั้นชำระสวรรค์ระดับต้นไปสู่ระดับกลาง เขาคงลังเล อีกทั้งวังหลินก็ได้รับรู้เรื่องอันตรายที่นี่มากขึ้น หลังจากได้รับความทรงจำของคังจงซือ สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้น เขาได้รู้จักตัวตนของภูเขาในส่วนลึกของดินแดนเจ็ดสี ทว่าเขตแดนของวังหลินได้ทะลวงผ่านระดับไป จึงแค่ต้องดูดซับพลังดั้งเดิมให้เพียงพอ ก็จะบรรลุขั้นชำระสวรรค์ระดับกลางได้ ตอนนี้ด้วยร่างเทพโบราณ เขาสามารถฆ่าเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับกลางได้อย่างไม่ยากเย็น เพียงแค่ทลายสวรรค์ระดับปลายเท่านั้นที่เป็นเรื่องท้าทาย หากว่าข้าสามารถบรรลุขั้นชำระสวรรค์สูงสุดได้ เหล่าเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า พลังดั้งเดิมจำนวนมากพุ่งเข้าไปในร่าง และถูกดูดซับไปหมด เส้นผมก็พลิ้วไหวพร้อมกับเสียงดังลั่น วิญญาณดั้งเดิมเขาบ่มเพาะไปด้วย ทั้งยังบวมเป่ง เนื่องจากกลืนกินพลังดั้งเดิมไปจำนวนมาก ยิ่งพลังดั้งเดิมเข้าไปมาก วิญญาณวังหลินยิ่งมีขนาดใหญ่ เหมือนร่างกาย วังหลินก็ลืมตาขึ้นดวงตาสุกสว่าง มองทะลุผ่านดินออกไป วินาทีนั้นเขาลืมตาขึ้น ผลึกดั้งเดิมจำนวนมากล้อมรอบตัวเขาสลายกลายเป็นฝุ่น ก่อตัวเป็นวงแหวนรอบๆ ขั้นชำระสวรรค์ระดับกลาง วังหลินก็ยิ้มและเป่าลมหายใจ จากนั้นสะบัดแขนปรากฏเป็นขวดหินหยก มันคือของที่เขาชิงมาจากปรมาจารย์คังจงสื่อ ใช้เราผู้หลงทางมากลืนกินเต๋า ใช้ผู้รู้แจ้งมาหล่อเลี้ยงเต๋า จากนั้นเต๋าที่หล่อเลี้ยงจะถูกแผ่นจารึกหินทั้งสี่ดูดซับ และใช้คัมภีร์ที่ฝังเอาไว้บนโครงกระดูกใต้แผ่นจารึก เพื่อเปลี่ยนเต่านี้ให้กลายเป็นพลังเหนือจินตนาการ ใช้พลังนี้มาแยกโลหิตสีดำออกจากโครงกระดูก แต่มันไม่ใช่โลหิต มันคือแก่นแท้เต่าของคนผู้นั้น ดวงตาวังหลินส่องประกาย นี่คือข้อมูลที่เขาได้มาจากความคิดคังจงสื่อ ตัวเขาไม่รู้ว่าปรมาจารย์คังได้รับข้อมูลนี้มาได้อย่างไร นอกจากนั้น คังจงสื่อเป็นขั้นทลายสวรรค์ระดับกลาง วิชาค้นวิญญาณไม่ได้ผิดพลาด แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถได้ทุกอย่างมา กุญแจสำคัญของแก่นแท้แห่งเต๋าคือตัวตนของโครงกระดูกครึ่งล่างนั้น จากที่ข้าเห็นมีแผ่นจารึกหินสองแห่ง แต่ละแห่งมีโครงกระดูกครึ่งล่างฝังเอาไว้ ดังนั้นมันคือหนึ่งคน เขาต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากไม่รู้ว่าเขาถูกฆ่าหรือมีใครสักคนขุดโครงกระดูกเขาขึ้นมา แต่พวกเขาใช้วิธีทลายสวรรค์นี้เพื่อบังคับให้แก่นแท้เต๋าออกมาหากข้าดื่มแก่นแท้เต่านี้ไปข้าสามารถได้รับเต๋าของเขา คัมภีร์บนโครงกระดูกถูกสลักเอาไว้ที่หลังไม่รู้ว่าเซียนคนนั้นทรงพลังแค่ไหนถึงได้เปลี่ยนวิชาแต่ละอันให้กลายเป็นคัมภีร์เป็นความคิดที่น่าหวาดกลัวอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามแก่นแท้เต่านี้ไม่สามารถใช้งานได้ทันทีเมื่อดื่มไปจะสลบสลายไม่รู้เวลาแผนของปรมาจารย์คังคือการหาสถานที่ปลอดภัยดื่มมันและรอคอยวันที่ตื่นขึ้นมานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ดื่มมันตอนกำลังต่อสู้กับหญิงชรา สถานที่ที่เขาเลือกคือภูเขาในส่วนลึกของดินแดนเจ็ดสีเพียงแต่ตรงนั้นไม่มีสัญญาณว่ามีชายชราผมขาวในความทรงจำ วังหลินจ้องมองไปยังขวดในแขนซ้ายน่าสนใจทุกอย่างที่นี่ดูเหมือนจะสร้างเตาขึ้นมาเพื่อให้แผ่นจารึกดูดซับแม้กระทั่งเหล่าอสูรก็เหมือนกัน เรื่องที่ว่าทำไมไม่มีอสูรระดับ13ดูเหมือนทั้งหมดจะถูกฆ่าและโดนเอาวิญญาณเต๋าไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อแก่นแท้เต๋าในขวดหยกทว่าความสำคัญของแก่นแท้เต๋าต่อเซียนทรงพลังที่ทำแบบนี้ขึ้นมาดูเหมือนการดื่มมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เท่าบนภูเขานั้นต้องคุ้มกันอะไรบางอย่างบางทีสิ่งที่เขาคุ้มกันเชื่อมกับทั้งหมดนี้ หินหยกของสื่อหมาโม่บอกว่ามีแผ่นจารึก4แห่งแต่ตอนที่ความคิดข้ากระจายออกไปมันมีอยู่เพียง2เท่านั้นหนึ่งในนั้นไม่มีแม้กระทั่งโครงกระดูกหรือขวดด้านล่างนี่ค่อนข้างประหลาดหลังจากคิดเขาก็มองไปยังถ้ำทั้ง9บนภูเขาเขาตรวจสอบแค่3ถ้ำแรกแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดออก ร่างกายเนี่ยมาถึงถ้ำที่4ตัวเขาวางแขนลงไปและเปิดผนึก พลังดั้งเดิมค่อยๆกดลงไปเขตอาคมทั้งหมดพังทลายเขาขยับตัวเข้าไปสายตาเป็นประกายมองไปข้างใน ถ้ำแห่งที่4ว่างเปล่าขณะก้าวเข้าไปตัวเขาสำรวจอย่างละเอียดก็ยังไม่พบอะไรเขามาถึงถ้ำที่5ถ้ำแห่งนี้มีเขตอาคมผนึกเอาไว้ และเป็นเขตอาคมแห่งเวลาจริงๆคลื่นของเขตอาคมนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง การทำลายเขตอาคมนี้ถือว่ายากมากวังหลินยกแขนขวาขึ้นสร้างผนึกให้ปรากฏเขตอาคมขึ้นมา ฝ่ามือแตะไปที่ก้อนหินเกิดแรงสั่นสะเทือนออกมาจากข้างในและลอกคลื่นจำนวนมากปรากฏขึ้นตอนที่มันปรากฏก็เปลี่ยนเป็นโปร่งใสวังหลินดวงตาส่องสว่างเขาตกตะลึงไม่เห็นก้อนหินโปร่งใสและเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มีคนอยู่ในถ้ำนี้ด้วยเซียน4คนเสื้อผ้าขาดลุงลิงไร้เส้นผมดวงตาเนี่ยตายด้านเดินงุนงงอยู่ในถ้ำราวกับไม่เคยหยุดเดินและเดินต่อไป บนพื้นถ้ำมีค่ายกลหนึ่งปลดปล่อยแสงนุ่มนวลล้อมรอบทั้งสี่เจาะเข้าไปในล่างตรงกลางมีหินหยกอยู่ก้อนหนึ่ง ผู้หลงทาง ตัวเขาจดจำพวกเขาทั้งสี่ได้ เขาคิดถึงข้อมูลที่สื่อมาโม่ทิ้งเอาไว้และจึงอ้าปากค้างตัวเขารีบมาถึงเบื้องหน้าถ้ำที่6และใช้วิธีเดียวกันเพื่อทำให้ก้อนหินโปร่งใสเพื่อมองดูข้างใน ในถ้ำที่6มีคนอยู่ข้างใน3คนทั้ง3ดูเหมือนจะไม่มีร่างกายหยาบและเป็นเพียงภูตผีพวกเขาลอยอยู่ในถ้ำคล้ายจะไล่อะไรบางอย่างแต่ก้อนหินขวางเอาไว้เขาจึงไม่ได้ยิน ผู้รู้แจ้งวังรินเห็นได้ว่ามีเขตอาคมอยู่เขตอาคมเหล่านี้เอาไว้ผนึกพวกเขาเพื่อไม่ให้ออกไปเว้นแต่จะมีใครสักคนตื่นขึ้นมาและเปิดเขตอาคมขึ้นด้วยตัวเองข้างในถ้ำมีหินหยกอยู่1ก้อน ตัวเขาเดินเข้าไปยังถ้ำที่7ทำให้ก้อนหินโปร่งใส และมองชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างในเส้นผมชายชราคนนี้เป็นสีเทาใบหน้าก็ซีดใกล้ตายเขานั่งอยู่ที่นี่ราวกับอยู่มาเนิ่นนานในถ้ำมีเขตอาคมมากกว่าของเราผู้รู้แจ้งและปิดผนึกไว้อย่างหนาแน่นเมื่อวังหลินมองไปที่ชายชราอีกฝ่ายก็ลืมตาขึ้นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและจ้องวังหลินด้านนอกถ้ำและร้องคำรามพุ่งมาดุจอสูรร้าย วิชาหลายอย่างได้ปรากฏขึ้นและพุ่งเข้าหาก้อนหินทว่าในทันทีที่วิชาของชายชราปรากฏเขตอาคมในถ้ำก็กระพริบและดูดซับวิชาไปชายชราคำรามฝ่ามือก็ตีเข้าใส่ก้อนหิน ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาวังหลินมองเห็นได้ว่าชายชราคำรามแต่เมื่อได้ยินก้อนหินนิ่งเฉยไม่มีการตอบสนอง ผ่านไปสักพักชายชราดูเหมือนเหน็ดเหนื่อยเขามองวังหลินและถอยออกมาและกลับมานั่งเขตอาคมกลับเป็นปกติหรือจะเป็นผู้ฝืนชะตาหลังจากดูถ้ำทั้งสามตัวเขาเข้าใจแล้วว่าคนพวกนี้คือคนร่วมสำนักของสื่อหมาโม่สื่อหมาโม่นำพวกเขากลับมาและผนึกเอาไว้ เพื่อพยายามปลุกให้ตื่นแต่เมื่อดูตอนนี้สื่อหมาโม่ไม่ได้ทำสำเร็จ หินหยกข้างในเหล่าผู้หลงทางและผู้รู้แจ้งน่าจะมีเขตอาคมแห่งเวลา ความคิดของสื่อหมาโม่คือหากมีหนึ่งในนั้นตื่นขึ้นมา คงจำเป็นต้องใช้มันเพื่อเรียนรู้เขตอาคมเพื่อเปิดมันวังหลินก็ถอนหายใจเดินไปยังถ้ำที่8เขตอาคมบนถ้ำที่8ไม่ใช่เขตอาคมแห่งเวลาหลังจากชำเลืองมองวังหลินก็สะบัดมือเขตอาคมหายไปก้อนหินก็ขยับ จังหวะที่ถ้ำที่8เปิดออกมาวังหลิน ก็รู้สึกหนาวเย็นเขาจ้องไปยังสิ่งของข้างในในสุดก็ถอนหายใจ ข้างในถ้ำแห่งนี้มีโครงกระดูกครึ่งล่างนี่คือครึ่งท่อนล่างของโครงกระดูกและมีคำถามมากมายแกะสลักเอาไว้โครงกระดูกนี้มีสีดำเขตอาคมบนนั้นได้ผนึกมันเอาไว้ถ้าเป็นแบบนี้โครงกระดูกที่หายไปจากแผ่นจารึกหินก็อยู่ที่นี่วังหลินมองโครงกระดูกและสัมผัสถึงพลังรุนแรงที่เข้ามายังจิตใจ ตัวเขาก้าวถอยหลังและตัดการเชื่อมต่อ หลังจากบังคับตัวเอง ตัวเขาก็คิดไม่ยอมจากไปแบบนี้ มองดูโครงกระดูกและเห็นว่ามีรอยร้าวลึกอยู่บนแขนขวา แม้จะไม่ได้ตัดขาดกัน แต่ก็เป็นแผลที่ลึกมาก ผ่านไปสักพักวังหลินสร้างผนึกชี้ใส่ร่างตัวเองหลายครั้ง แล้ววางเขตอาคมจำนวนมากใส่จิตใจ จากนั้น ยื่นแขนออกไปนำกระบี่ผนึกของคังจงสื่อ เขาทิ้งเศษเสี้ยวความคิดเอาไว้ในกระบี่และเดินไปข้างหน้า ห่างเพียงไม่กี่สิบฟุต แต่วังหลินระมัดระวังทุกฝีก้าว เขาเข้าไปใกล้ๆโครงกระดูก ย่อตัวลงและยื่นมือออกไปหารอยบนขาขวานั้น เขากำลังใช้วิญญาณตัวเองเพื่อทำความเข้าใจ วินาทีที่สัมผัสวิญญาณวังหลินเข้าสู่กระดูก ก็รู้สึกดังปังในจิตใจ ราวกับเขาไม่ได้แตะต้องกระดูกแต่เป็นวังวนเหนือจินตนาการ สัมผัสวิญญาณเข้าไปในส่วนลึกนั้น เมื่อไร้การควบคุมพลังดึงดูดเหนือจินตนาการจึงดึงสัมผัสวิญญาณเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ วังหลินเหมือนเรือโดดเดี่ยวในคลื่นอันเชี่ยวกรากเขากำลังถูกดูดเข้าไปในวังวนราวกับกำลังท่องผ่านกาลเวลาไปจนถึงจุดที่เขาไม่เคยไปมาก่อน เสียงดังสนั่นกึกก้องในความคิด หากมีใครสักคนมองดูจากด้านนอกถ้ำ คงจะเห็นว่าร่างวังหลินกำลังสั่นเทาใบหน้าก็ซีดและบิดเบี้ยว แขนขวาก็สั่นอย่างรุนแรง แต่ติดกับโครงกระดูก โครงกระดูกนั้นเรืองแสงสีทองขึ้นมาทันที ทว่าในจังหวะที่แสงสีทองปรากฏ ข้อความบนโครงกระดูกกับเรืองแสง พยายามระงับแสงสีทอง ทั้งสองเริ่มต่อสู้กัน นี่คือโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายมิอาจแยกฟ้าดินได้ โลกดูเหมือนคงอยู่ แต่ก็ไม่มีอยู่ต่อไป ในอวกาศอันห่างไกล คนผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมา เขาสวมชุดคลุมสีขาว ดูคล้ายชายชรา ทว่าร่างกายเลือนลาง จนมองเห็นได้ไม่ชัดเจน เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปยังท้องฟ้าราวกำลังคิด ทว่าในชั่วขณะนั้น แสงเจ็ดสีก็มาถึง คลื่นเจ็ดสีฉีกกระชากโลกให้ขาดออกจากกัน จนความโกลาหลล่มสลาย ท้องฟ้าไม่ได้เป็นท้องฟ้า พื้นดินไม่ได้เป็นพื้นดิน ตอนนี้เป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า อย่างไรก็ตามมิตินี้ไม่ได้เป็นสีดำ แต่เป็นเจ็ดสี โลกแห่งนี้กลายเป็นโลกเจ็ดสี ชายชราชุดขาวก็เงยหน้าขึ้นสะบัดแขนคำว่าต่อสู้ปรากฏขึ้น คำนั้นล้อมรอบร่างกายและเรืองแสงสีทองไร้ขอบเขต เพื่อผลักดันแสงเจ็ดสีให้กลับไป เพียงชั่วพริบตาน้ำเสียงแห่งอำนาจดังสะท้อนไปทั่วโลก โลกเริ่มที่จุดต้นกำเนิด ท้องฟ้าคือจุดเริ่มต้น โลกคือจุดจบ สิ่งที่ข้าบ่มเพาะคือต้นกำเนิดแห่งโลก กฎแห่งต้นกำเนิด ชี้นำเจ็ดสี จงผนึก เพียงประโยคเดียว แสงเจ็ดสีทั้งหมดในโลกก็เคลื่อนไหวราวกับมีพลังสายหนึ่งควบคุมอยู่ แสงเจ็ดสีไร้ขอบเขตรวมกัน เข้าหาชายชราอย่างบ้าคลั่งราวกับโลกได้ย้อนคืน แสงเจ็ดสีทั้งหมดถูกรวมกันก่อตัวเป็นผนึก มันควบแน่นเรื่อยๆจนกระทั่งผนึกชายชราอย่างสมบูรณ์ แสงเจ็ดสีไร้ขอบเขตก็กระพริบราวกับโลกกำลังล่มสลาย เสียงคำรามระเบิดออกมาจากในโลกเจ็ดสีแต่มันอ่อนแอลงเรื่อยๆจนกระทั่งหายไป จางซิงเย่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้ามอบคัมภีร์รบให้เจ้า เจ้าจะบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญได้อย่างไร หากข้านำวิญญาณตระกูลจางของเจ้าไปข้าสามารถใช้มันเป็นเครื่องนำทางเพื่อหาตำแหน่งไอ้ผีเฒ่าจางที่ซ่อนกระดูกตัวเองสำหรับขั้นวิบากดับสูญจากนั้นข้าจะใช้กระดูกเขาบังคับเอาแก่นแท้เต๋าออกมาจากเจ้าทั้งสองข้าจะทำลายสวรรค์ของมัน แผนแห่งสวรรค์จึงสมบูรณ์น้ำเสียงเก่าแก่และเหน็ดเหนื่อยก็ดัง ขณะเดียวกันแม้แต่ในโลกที่วังหลินอยู่ก็เริ่มแตกสลายดูเหมือนวิญญาณดั้งเดิมของเขาพังทลายและสลายเป็นส่วนๆ ตอนนี้ในถ้ำของสื่อหมาโมแสงสีทองจากโครงกระดูกกำลังถูกแสงสีดำห้ามปามเอาไว้ถูกบังคับให้จนมุมแสงสีดำมุ่งไปที่แขนวังหลินและกำลังจะเข้าสู่ร่างกายเพียงเสี้ยววินาทีนั้นกระบี่ผลึกที่วังหลินทิ้งเอาไว้ในถ้ำก็เกิดส่องประกายขึ้นมาพุ่งเข้าหาเขามันเคลื่อนมาอยู่ระหว่างปลายนิ้วกับโครงกระดูกทำให้ทั้งคู่แยกจากกันวังหลินร่างกายก็สั่นเทาราวกับมีสติขึ้นมาและล่าถอยจ้องมองโครงกระดูกความคิดก็เกิดความสับสน บรรพชนตระกูลจาง จางซิงเย่ท่าทีวังหลินก็มืดมน เขารู้ว่าบรรพชนตระกูลจางแห่งดาราจักรทุกชั้นฟ้าหายตัวไปในดวงดาวและไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหนจางซิงเย่มีพรสวรรค์ล้นเหลือและเขาบังเอิญพบคัมภีร์รบเข้าโดยบังเอิญเขาศึกษามันเพื่อทำความเข้าใจเขตแดนลบจากนั้นหายตัวไปเพื่อแสวงหาดินแดนที่สูงกว่าไม่ว่าลูกหลานในอนาคตจะค้นหาเขามากแค่ไหนก็ไม่อาจพบเจอเบาะแสตำแหน่งของจางซิงเย่ ข้าไม่คิดว่าเขาจะเป็นจางซิงเย่ คนที่ฆ่าจางซิงเย่ได้ใช้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดซึ่งน่าจะเป็นราชัน ตัวเขามีท่าทีมืดมนพอคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจิตใจก็รู้สึกหนาวเหน็บ แสงเจ็ดสีนั้นคือวิชาที่คล้ายกับแยกลาตีแต่ทรงพลังยิ่งกว่า เพียงแค่วิชาเดียวสามารถฆ่าจางซิงเย่ได้แล้วโดยไม่มีโอกาสให้เขาได้ต่อต้าน วังหลินลำคอก็แห้งและเริ่มขมวดคิ้วมีบางอย่างผิดพลาดหากจางซิงเย่ถูกฆ่าแบบนี้จะลงเหลือชัดเจนขนาดนี้ได้อย่างไรหากเขาตายพลังอำนาจก็ควรจะหายไปด้วยแม้คิดว่าเจตจำนงยังคงอยู่แต่มันไม่ควรชัดเจนเช่นนี้อีกทั้งเสียงของราชันในตอนสุดท้ายดูเหมือนจะเหน็ดเหนื่อย ความคิดบ้าคลั่งในใจวังหลินแต่ก็ไม่สามารถหาเบาะแสได้ขั้นวิญญาณดับสูญขั้นวิบากดับสูญหรือว่าสองขั้นนี้จะอยู่ในขั้นที่สามตอนที่ข้าทำความเข้าใจคัมภีร์รบข้าเห็นชายชราคนหนึ่งคัมภีร์รบถูกสร้างขึ้นจากคนผู้นั้นเขาบอกว่าระดับบ่มเพาะตัวเองบรรลุจนถึงความว่างเปล่าและกำลังจะทะลวงระดับ หรือเป็นไปได้ว่าหรือว่าเขาคือผีเฒ่าจางที่ราชันกล่าวถึง จากวิธีที่เขาพูดราชันดูเหมือนจะหวาดกลัวผีเฒ่าจางเพื่อค้นหาตำแหน่งที่ผีเฒ่าจางซ่อนกระดูกตัวเองไว้ราชันถึงกับยอมมอบคัมภีร์รบให้จางซิงเย่เขาให้จางซิงเย่บ่มเพาะเขตแดนลบก่อนจะฆ่าเพื่อเอาวิญญาณทั้งหมดนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อแผนแห่งสวรรค์แผนแห่งสวรรค์นี้คืออะไรกันแน่ ความคิดวังหลินยิ่งกระจ่างขึ้นแม้จะมีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจสี่แผ่นหินจารึกมีสองอันที่มีโครงกระดูกยึดติดโครงกระดูกแรกคือจางซิงเย่หรือว่าโครงกระดูกที่สองจะเป็นบรรพชนของเขาผีเฒ่าจาง วังหลินก็สูดหายใจ คัมภีร์รบคือเต๋าที่ผีเฒ่าจางทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง ตัวเขามองโครงกระดูกนั้นตอนที่เขาเห็นแสงสีทองจึงเริ่มคิด เขามีคัมภีร์รบทั้งสามเล่มอยู่ในมิติเก็บของ เขาเปิดสองเล่มแรกไปแล้วแต่ไม่ได้เปิดเล่มที่สามตั้งแต่ได้มาจากตระกูลจาง หลังจากคิดจึงมองโครงกระดูกและยื่นแขนออกไป ก้อนแสงสามก้อนก็ลอยออกมาข้างในทั้งหมดก็คือคัมภีร์รบสามเล่ม จังหวะที่คัมภีร์รบปรากฏแสงสีทองที่ถูกแสงสีดำบังคับให้จนมุมก็ลอยออกมาจากโครงกระดูกพุ่งตรงเข้าหาคัมภีร์รบทั้งสามแสงสีทองเป็นประกายและคัมภีร์ก็รวมเข้าด้วยกัน ฉากเหตุการณ์ประหลาดไม่เกินที่วังหลินคาดคิด สายตามองคัมภีร์ที่กำลังรวมกันหลังจากนั้นการประสานก็สิ้นสุดถ้ำปกคลุมไปด้วยแสงสีทองและคำว่าต่อสู้ปรากฏตรงหน้า คำว่าต่อสู้ปลดปล่อยแสงสีทองและกลิ่นอายน่าหวาดกลัวมันมุ่งตรงมาหาวังหลินและถูกเก็บเอาไว้ในมิติเก็บของเจ้าได้รับคัมภีร์รบและกลายเป็นผู้สืบทอดข้ามรุ่นของผีเฒ่าจางโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นเพราะเจ้าราชันถึงพบตำแหน่งที่ผีเฒ่าจางฝังกระดูกตนเองเอาไว้ ต่อมาอีกนานหลายปีข้าได้คัมภีร์รบจากลูกหลานวันนี้ข้าเห็นเจ้ามีที่เหลือ วังหลินก็เผยท่าทีซับซ้อนและออกจากถ้ำและผนึกเอาไว้ ตัวเขาไม่ได้เปิดถ้ำที่9เนื่องจากไม่สามารถทำลายเขตอาคมได้เขาเห็นว่ามันเต็มไปด้วยควันเจ็ดสีแต่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยข้างในหุบเขาวังหลินมองดูเศษซากของสื่อหมาโม่และคิดอยู่สักพักจากนั้นก็จากไปก่อนจะไปเขาได้ไปยังถ้ำแห่งแรกที่เจ้าอสูรยุงอยู่และทิ้งผลึกดั้งเดิมจำนวนมากเอาไว้ ตัวเขาเดินออกจากหุบเขาเขาจำเป็นต้องเห็นแผ่นจารึกที่เขาเห็นในจิตใจก่อนเขาจำเป็นต้องหาซากศพที่เหลืออีกครึ่งของจางซิงเย่ หลังจากค้นหาในความทรงจำของผางเตอร์ข่ายปรมาจารย์ขังตัวเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะไม่คุ้นเคยกับดินแดนเจ็ดสีอีกเส้นทางทั้งหมดถูกประทับในจิตใจ เคลื่อนล่างดุจลำแสงแต่ไม่ได้เหาะเหินเขาเดินไปบนพื้น เขาผ่านหุบเขาหลายลูกก่อนมาถึงตำแหน่งที่วางเขตอาคมกักขังหญิงชราชุดเขียวเอาไว้ เขตอาคมถูกเปิดออกและนางก็ได้จากไปแล้วหลังชำเลืองมองตัวเขาก็หยุดผ่านภูเขาเข้าไปในสายหมอกตัวเขาคุ้นเคยกับพื้นที่แถบนี้เสียงพึมพำของเราผู้รู้แจ้งเข้ามาในหู ยิ่งหวังหลินศึกษายิ่งเข้าใจผู้รู้แจ้ง ทั้งหมดคืออดีตเซียน แต่ได้กลายเป็นสิ่งที่ช่วยคนหล่อเลี้ยงเต๋า หวังหลินก็ลองจินตนาการว่าครั้งหนึ่งเหล่าผู้รู้แจ้งพวกนี้มีพรสวรรค์สูงส่ง จนเข้าใจเต๋าในระดับสูง นั่นเป็นเหตุผลที่ถูกคัมภีร์เต๋ากักขังเอาไว้ และกลายเป็นผู้รู้แจ้งเพื่อหล่อเลี้ยงเต๋า เขาถอนหายใจอยู่ในใจแต่ไม่ได้หยุดชะงัก และมุ่งหน้าต่อไป วังหลินค่อยๆเห็นรูปปั้นยักษ์ในสายหมอกจึงหยุดลง เขาค่อยๆปรากฏตัวเหนือศีรษะรูปปั้น ในความทรงจำของปรมาจารย์คังจงซือ วิธีที่เขาบ่มเพาะเซียนถูกเรียกกันว่าร้อยต้นกำเนิดโลหิตสร้างวิญญาณ จิตวิญญาณที่7ของดินแดนปิดผนึกที่เขาอัญเชิญออกมา คือความเข้าใจจากรูปปั้นนี้ วิธีการบ่มเพาะนี้ทำให้เขาบ่มเพาะวิญญาณแรกกำเนิดได้ทั้งหมด9ดวง เหมือนเป็นสิ่งของ แต่พวกมันทรงพลังมากกว่าวิญญาณแรกกำเนิดตามปกติ สิ่งสำคัญไปกว่านั้น คือพวกมันทำให้ปรมาจารย์คังจงซือ เพิ่มความเร็วการฝึกวิชาได้ถึง9เท่า เรื่องน่าตกตะลึงก็คือวิญญาณแรกกำเนิดแต่ละดวง สามารถไล่วิชาได้หนึ่งอย่าง บ่อยครั้งที่มีวิชาที่ไม่สามารถบ่มเพาะรวมกันได้ ไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็ต้องเลือกวิชาบรรพชนหยินหยางของหญิงชราก็เป็นแบบนั้น ทว่านี่ไม่เป็นปัญหาสำหรับปรมาจารย์คัง วิญญาณโลหิตแรกกำเนิดทั้ง9ของเขาสามารถบ่มเพาะแยกกันได้ ทว่าก่อนที่จะได้สู้กับวังหลิน วิญญาณแรกกำเนิดหนึ่งในนั้นถูกหญิงชราเอาไป จากนั้นพอมาสู้กับวังหลิน ทั้งคู่ต่างบาดเจ็บ ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้วิชาข้างในได้ โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ